ตอนนี้กระทรวงแรงงานเดินหน้าเต็มสูบนะครับ หลังนายกสั่งการให้สานต่อเรื่องการจัดส่งแรงงานไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบีย
อา
ล่าสุดตัวแทนกลุ่มบริษัทจัดหางานจากซาอุดิอาระเบีย บินมาดูความพร้อมศูนย์ทดสอบฝีมือของแรงงานไทย ชมมาตรฐานน่าพอใจนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยพูดถึงว่าบริษัทจัดหางานของประเทศซาอุดิอาระเบีย 5 บริษัทนะครับมอบหมายให้กับดร.ฮุเซน
ครับ
อัล อาวาดประธานบริษัท Princess Joy Placement and General Service เป็นตัวแทนมาดูความพร้อมของศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงานที่ปทุมธานีครับ ซึ่งดร.ฮุเซนเนี่ยนะครับพึงพอใจความพร้อมของศูนย์ทดสอบนี้ และกล่าวว่าทางซาอุดิอาระเบียต้องการแรงงานในสาขาช่างเชื่อม
อืม
โดยเฉพาะช่างเชื่อมใต้น้ำและช่างเคาะพ่นสี รวมถึงเรื่องของ medical staff คือเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์
อา
ตอนนี้แรงงานที่ทางซาอุดิอาระเบียนะครับต้องการคือช่างเชื่อมเครื่องยนต์
อา
ช่างสีรถยนต์
อา
แล้วก็ช่างก่อสร้างช่างไฟฟ้า
ครับ
พ่อครัวหรือเชฟ พนักงานโรงแรม ด้านโลจิสติก แล้วก็พนักงานขับรถบรรทุกรวมไปถึงช่างเคาะพ่นสี แล้วก็ medical staff แล้วก็ช่างเชื่อมใต้น้ำเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้จะเป็นการช่วยเพิ่มโอกาสของคนไทยให้มีงานทำนะครับ ซึ่งสถานทดสอบฝีมือแรงงานตรงนี้นะครับ เป็นเครือข่ายของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อทดสอบคนงานไปทำงานต่างประเทศ
อืม
จะมีการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ความพร้อมนะครับต่างๆด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ทีนี้ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นผู้อนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบฝีมือแรงงานจำนวน 4 กลุ่มอาชีพ
ครับ
ประกอบด้วยกลุ่มช่างเชื่อมและโลหะอันนี้
อา
8 สาขา
ครับ
กลุ่มช่างไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ 3 สาขานะครับ
ครับ
ซึ่งแล้วก็มีเรื่องของช่างยนต์ 4 สาขา และกลุ่มช่างก่อสร้างอีก 9 สาขา อันนี้เรื่องอย่างเป็นทางการนะฮะไม่ต้องไปหวังนายหน้าเถื่อนที่อาจจะโดนหลอกนะครับ
อา
ท่านที่สนใจไปทำงานที่ซาอุดีอาระเบีย
ต้องทำไงพี่
สามารถจะลงทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
อา
การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศได้ที่เว็บไซต์ toea.doe.go.th ย้ำอีกครั้ง toea.doe.go.th เลือกลงทะเบียนเลือกคนหางานตรงนี้นะครับ ติดตามข่าวสารได้หรือโทรไปได้เลยที่ 1506 กด 2 กรมการจัดหางาน
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่าย2โมงทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอก